ก่อนที่เรา จะทำอะไรนั้น ขอให้พวกเรานั้น จงพิจารณา ให้ดีเสียก่อน ไม่เช่นนั้นแล้ว ถ้าเรา ทำตามอารมณ์ ที่มันเกิดขึ้น เมื่ออารมณ์ทั้งหลาย ที่มันเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความโกรธ หรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราประพฤติผิด ด้วยกาย วาจา แล้วก็ใจ ถ้าเราทำไปแล้ว สิ่งนั้น เป็นอกุศลกรรม คือกรรมชั่วทั้งหลาย แต่ว่า พอเรามีสติ เราก็จะพิจารณาว่า สิ่งที่เราทำไปแล้วนั้น เราไม่น่าทำเลย แต่ที่เราทำไปนั้น เพราะมันขาดสติสัมปชัญญะ เมื่อเราขาดสติสัมปชัญญะแล้ว เราจึงไม่สามารถ ที่จะหยุดยั้ง อารมณ์ทั้งหลาย เหล่านั้นไว้ได้ เพราะฉะนั้นแล้ว ขอให้เราจงไตร่ตรองและใคร่ครวญ ในสิ่งที่เราทำ ถ้าทำไปแล้ว มันเกิดความทุกข์ กับใจของเรา เราก็อย่าทำ ถ้าทำแล้ว มันเกิดความสุข กับใจของเรา เราค่อยทำ เพราะฉะนั้นแล้ว บางสิ่งบางอย่าง หรือบางเรื่องบางราว ที่มันเกิดขึ้น แล้วเราก็เก็บ เอามาทุกข์นั้น เป็นเพราะว่า เราไม่รู้จักใคร่ครวญ ไม่รู้จักไตร่ตรองก่อนว่า สิ่งใดควรพูด สิ่งใดควรทำ หรือสิ่งใดควรคิด ถ้าเราพูด ทำคิดในสิ่งไม่ดีแล้ว รับรองได้เลยว่า ผลทั้งหลายที่เกิดขึ้นนั้น ย่อมเกิด ทุกข์ภายในใจของพวกเราอย่างแน่นอน ผิดกับการที่พวกเราทุกคน ถ้าเราสร้างกุศลกรรม คือบุญกุศลทั้งหลาย กรรมดีทั้งหลาย ให้เกิดขึ้นมีอยู่ภายในใจของเรา แม้เราจะพูด เราจะทำอะไรก็แล้วแต่ หรือเราจะคิดอะไรก็แล้วแต่ สิ่งเหล่านั้น ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ดี เพราะฉะนั้นแล้ว เมื่อพวกเราทุกคน พยายามที่จะฝึกสติสัมปชัญญะ ให้เกิดขึ้นมีอยู่ตลอดเวลา ถ้าพวกเราพยายาม หมั่นให้ตัวรู้ คำว่าตัวรู้นี้ ก็หมายถึงตัวสติ และสัมปชัญญะ เอาสติและสัมปชัญญะนี่แหละ ไปใคร่ครวญและไตร่ตรอง ในสิ่งที่เราจะทำ ในสิ่งที่เราจะพูด ในสิ่งที่เราจะคิด ถ้าเราไตร่ตรองดีแล้ว ก็ค่อยลงมือทำ ไม่ว่าจะพูด จะทำ หรือคิดอะไรก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นแล้ว สิ่งสำคัญนั้นก็คือเราอย่าไปทำตามอารมณ์ที่มันเกิดขึ้น ขอให้พิจารณาให้ดีเสียก่อน แล้วค่อยทำลงไป